แมวนี่พี่น้องมึงดู บาดนี่ โคบอีกแล้วครับซบลบอยู่มึงดูพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนครับครับวันนี้มาเข้าป่าพี่น้องมึง มาไต่ตั๊กแตนครับคืนวันที่7ครับ เดือน 7 2568ครับพี่น้องครับ เข้ามาข้าวเดียว ดูพี่น้องมึงดูเจิมถุงไหมครับมื้อนี้ ตั๊กแตนกำลังโค้มกันครับพี่น้องมึง อันนี้มั้ง โค้มกันเขาม้อย ไปพี่น้องไปเอาตั๊กแตนกันครับ ครับพี่น้องครับนี่ เวลาเขาถอดคาบ แล้วเขาก็จะไข่ครับ โอ้ นี่ ถุงหมดไงเด้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> เอา ไปเบิ่งครับสิพาไปเบิ่งมื้อนี้ นี่มันจะถอดคาบไว้สิ ปึ๊บ มาที่นี่ไข่ครับเนี่ย พี่น้องก็เห็นว่าไข่ตั๊กแตน เห็นบ่ แจ้งบ่ นี่ไข่ตั๊กแตนครับ นี่มันที่เป็นลักษณะนี่ นี่เขาเรียกไข่ตั๊กแตน เห็นไหมครับ มันจิบเนาะ มุมกล้องก็ยังบ่ มันเป็นไงพี่น้อง นี่นะครับไข่ตั๊กแตนครับ มันจะไข่ไว้จริงๆครับ ได้พอได้ขวยพี่น้อง เขามาข้าวเดียว หมานคือเก่าครับวันนี้ครับ เจิมถุงไหม <laughs> ว่าพี่น้องมาดู ตั๊กแตนเริ่มโค้มกันแล้วเลยครับพี่น้อง ปั๊บ อีโหลนก็ยังมีอยู่ เขาเรียกอีโหลน <laughs> หรือตัวอ่อนตั๊กแตนเพิ่นว่า ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ แมวนี่พี่น้องมึงดู บาดนี่ โคบอีกแล้วครับซบลบอยู่มึงดูพี่น้อง แมว เต็มทีบเลยบาดนี่ มาเล่มขี่เขาบนครับนี่ มันตาบ่ดีซะได มึงดูพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเข้ามาเข้าเดียวนี่ แม่เต็มถุงอาญาไอ้เก่านั่นละ ไปเบิ่งกันต่อครับไปเอาตั๊กแตนกันครับพี่น้องครับ ได้บ่ผู้สาว ถ้าผู้สาวมาไต่แมงครับมื้อนี้ครับเบิ่งดูแม่งถุงบักใหญ่เด้พี่น้องนี่ มึง จัง เต็มถุงอาญะ เบิ่งถุงนี่บาทนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย มื้อนี้คืนวันที่7เดือน7ครับ2568ครับหมานคือเก่าเต็มถุงอาญะเก่าครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ